ถ้าร้องอย่างนี้อดเลย
อาบน้ำ
นี่ถ้าหนูจะ
เอาป้าแอลก็เอา ให้ขนมคุกกี้ใช่ไหมจะเอานี้ใช่ไหม
ไม่ได้ก็กินไม่ได้ ใช่ค่ะพี่แอล
กินนะอยากกิน
มันติดคอ
ขนาดนั้นเลยแหละ
เข้าใจป่ะ เดี๋ยวแกะ
มากระเป๋ามานี่
เอากระเป๋าไปลากเอาขนมมาลากขนมมาไปเร็วตามไปหาป้าเร็ว
เขาบอกว่ามรดกทรัพย์สมบัติให้แฟนหมดเลยให้
มามานี่มา
ผู้หญิง คนแรกที่รัก
ก็ผู้หญิงคนนี้
มีอะไรเหรอป้า
ป้าก็ไม่รู้เปาจะกินอะไรไหมอ่ะ
โอ้ซื้อขนม มาหลอกล่อหลานอีกแล้ว
ใช่ ใช่แต่หลานก็ไม่รู้ว่าจะ โอเคไหมกับขนม
เปามาเอาขนมเร็วเปาพี่เปาจ๋า ดูเดทได้ทอฟฟี่ไปเม็ดหนึ่ง
เขาก็ไม่เอา
ก็ไปเก็บใส่กระเป๋า
เหรอ
มักน้อย คงจะพอแล้วล่ะ กินเองแล้วกัน
เปาเปามาแล้ว อยากจะเอาอะไรบ้าง
มาอยากได้อะไรลูก ไหนเอากระเป๋ามาใส่โอ้กระเป๋ามาใส่ขนมเลยเหรอคะ มาป้าช่วยโอเคโอเคมาป้าช่วยค่ะ
แต่เนี้ยป้าก็กลัวนะกินแล้วระวังติดคอไม่ได้
ต้องมีคนดูแล
มีคนดูแลกระเป๋าขา นี่ค่ะขนมนะคะ ลูกจะเอาอะไรบ้างไหม
อันนี้
เอาแค่อันเดียวเหรอคะ เนี่ยแล้วเนี่ยมัชเมลโล่อย่างเงี้ยเอาไหมคะ มัชเมลโล่ ข้างในเป็นไส้สตรอเบอรี่ เอาไหมคะ
มักน้อยค่ะ
เอาเจลลี่ไหมคะเจลลี่ เจลลี่ ขนมปัง ถั่ว ถั่ว อันนี้
มีลูกเกดด้วยนั่นน่ะ
มีลูกเกด เจลลี่
เขาจะเอาแต่ทอฟฟี่ของเขาไม่ใช่
ข้าวโพด ข้าวโพดป๊อปคอร์น เอาไหมคะ
อะไรก็ไม่ถูกใจ
ไม่เอา ไม่ถูกใจแล้วมีอันนี้ทอฟฟี่รสแอปเปิ้ล แล้วอันนี้รสสตรอเบอรี่ ไม่เอาแล้วนะคะมาหอมทีไปไม่เอาแล้วมาหอมที
โชซีมีอะไรบ้าง ไหนโชซีมีอะไรบ้าง
เขาจะเอาอย่างเดียวเลยอันนี้กลับบ้านไป
อันไหนเอากลับบ้านอันไหนเอากลับบ้านบ้างขอบคุณค่ะป้า เอาไม่ชอบอันนี้อ่ะอันนี้อะคะ
เหรอ เนี่ยป้าให้มัชเมลโล่ก็ไม่เอา
เอาไหม
ป้าก็ซื้อไม่ถูกเลย
บ้านเราก็มี
อันนี้บ้านเราก็มีอ่ะโอเคร้านไหนบ้านเราไม่มีคะ
บ้านเราก็มีโอเค เอานี้ถั่วเป็นชีสก็ไม่ชอบอีก
อันไหนเอาคะ
นี่ก็อยู่บ้าน
อันนี้ก็มี โยนเบาๆสิวางเบาๆโยนทำไมอ่ะ
เขาพวกนี้ อันเนี้ย
แล้วหนูอยากได้แค่ไหน
เขาไม่ให้เขาแม่เขาสรรหาให้เขากินให้หมดมีเยอะแล้วเขาเลยไม่สน
เขาอยากกิน
ข้าวโพดไหม
ตอนไปไต้หวันไงตอนไปไต้หวันนะขนมเยอะขนมญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยแล้วส่วนใหญ่ร้านถ้าเราเป็นร้านเด็กร้านขายยาหรืออะไรเงี้ยมันคัดแต่ขนมเด็กแบบโอ้โหไม่รู้มันไปเอามาจากไหนอะเต็มเลยนี่ก็เลยกิ๊บก็ซื้อมาให้เขาไงเขาก็ชอบแล้วลูกอมนี้หนูกินได้เหรอลูก
ไม่ชอบ
กัดกัดหน่อย
หนูกินแล้วเหรอแม่กัดให้ก่อนนะ
เฮ้ย
กัด
ระวังนะ
กัดก่อน กัดให้แตก
กินไม่ได้มั้งกินทอฟฟี่อย่างนี้ได้
ไม่เคยกินอ่ะ
ไม่รู้เอาจากไหน
เราหนูยังไม่เคยกินเดี๋ยวก่อนฟังแม่ก่อนถ้าหนูจะกินทอฟฟี่นี้
ที่อันไหนกินไม่ได้
อย่ากัดนะอย่ากัด
ถ้าร้องอย่างนี้อด
ง่วงนอนแล้วอ่ะโอ้หน้าดำปีเลยอ่ะลูก
ถ้าร้องอย่างนี้อด ถ้าร้องอย่างนี้อดเลย
อาบน้ำ
นี่ถ้าหนูจะอ้า
ป้าแอลเขาเอา ให้ขนมคุกกี้
ไม่ได้ก็กินไม่ได้
ใช่ไหมเจ้านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่แอล
กินนะอยากกิน
มันติดคอ
ขนาดนั้นเลยเนี่ย
เข้าใจป่ะ
เนี่ย
เนี่ยกินเข้าไปแล้วเป็นไง
โอ้อันนี้ป้าอยากกินอ่ะ
ให้คุณแม่กัดแบ่งครึ่ง
เขาไม่ชอบ
แบ่งครึ่ง
เหรอ
เขาไม่ชอบทุกอย่าง
เหรอ
เขามาไม่แก่
ไม่ตอนนี้ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะ
มา
กัดได้กัด
กิน
อันนี้เป็นที่เปิดขวด
แล้วค่อยๆอมได้โอเค แม่กัด
ก็เหรอ
ให้มันเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งแล้ว
เออ
เป็นที่คนเกิดคนไม่มีแรงใช่
บอก
ไม่มีแรงอ่ะเราไม่มีแรง
ไหมเปิดขวดน้ำอย่างเงี้ยอันเนี้ย
Hi อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยอาเปาบอกทุกคนกดสิคะ กดสิพูดเร็ว บอก กดดีไหมคะเย้บ๊ายบายแล้วเย้